เจอกันคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากินข้าวนำกันจ้า
กรอบๆเลยครับ
แซ่บๆค่ะ มีตำบักหุ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆ หมูค่ะ อันนี้ก็ลาบไก่ แกงหน่อไม้จ้ะ มีแต่แนวแซ่บๆค่ะ นี่คนกินก็แซ่บค่ะ
กรอบ
อู้ สุดยอด แซ่บคักเนาะค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะคะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้ะ นี่ แซ่บๆ เอาลูกบักโมคือบ่มีหวะ สี่ นี่ค่ะ กินข้าวนำกันจ้า แซ่บ
ๆ กรอบๆเลย
แซ่บค่ะ ตำบักหุ่งแซ่บๆ บักละกระดุมเสือแม่ลูกเอาคืนแม่ เออ เอาน้ำให้แม่กินก่อนลูกมา แต่แซ่บหมูแซ่บทำยังไงนะ กรอบดี
กรอบเลย มัน
มาลูก จะมาพอแล้วกลับมาเลย ตำบักหุ่งจ้า มาเด้อ
ตำอะไรเลยแม่ ตำอะไร
อย่าไปกันลูก
ดูนะ ต้องเอายัง
กินข้าวนำกันนะจ้า แซ่บกับกรอบๆ มีกับข้าวหลายอย่างค่ะ ปิ้งไก่ก็มี
แม่จะไปซื้อกระเบื้องมากินมันก็กรอบเลย กระเบื้อง ต้องใส่ไหม
เราไปตักน้ำมาให้ลูกไป
ขออีกคำหนึ่งก่อน ขอแค่หมูนี่ก่อน
ใส่น้ำมาลูก สวัสดีแปดคนดูจ้า กินข้าวนำกันจ้ะ แซ่บๆค่ะ มันมีไก่บดอยู่เด้ ซื้อมาลาบขายแบบเป็นอะไรอยู่ ไก่บดมันมีอยู่เด้ บดมาแล้ว ไปลูกไปแป๊บนึงแล้ว เอาเร็วๆ
แป๊บนึง
เดี๋ยวกินมาโน่นน่ะเนาะเนาะ แคบหมูมีอีกถุงนึงอยู่บ่เบิดดอกไปลูกไป
เอาเจียวไม่นะเจียว
ไปป้าน้ำไป
นี่เจียวไม่หรอกว่า
แต่มาสบายอยากให้มาอีกบ่มาค่ะนะ สวัสดี 26 คนดูจ้า กินตำบักหุ่งค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย มาเด้อจ้ามากินน้ำกันแซ่บๆค่ะ สวัสดี 39 คนดูจ้า แต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
ปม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 
เอาแก้วด้วยแล้วตักมาน้ำแข็งอ่ะ นี่ติด
หลอดใส่น้ำแข็งไปลูก น้ำแข็งนี่เอาแก้วจับไป
เอาน้ำนี่หัวกินไปน้ำ
สวัสดีจ้า มาเด้อค่ะ แซ่บ
ดูไม่จ้าโอ้ยกินแซ่บโอ้ยแซ่บอะ
เพื่อเอาเขา
กินนี่ เอาไม่กิน
แซ่บๆค่ะมาเด้อ อันนี้ก็กินสิ
กิน
คนทำขุด
อันจานอะไรเลยบ้าง
แซ่บค่ะ สวัสดี53คนดูจ้ามากินตับกหุ่งน้ำกันค่ะ
อันนี้แหละกรอบสนั่นเลยแม่ ต้องใหญ่เลย
อืมแซ่บ
หมดกินแล้ว ก็กินน้ำไก่
เอาอีกไป
อืม
มาแล้ว
โอ้
ปลาแดกระเบิด
สวัสดี60คนดูว่ามีปลาแดกเป็นมาอื่นเจ้ามากินไหม
ไม่กินตำบักหุ่งตำบักหุ่งกินแบบ
ว่ามาก่อนมาแข้ง ไม่ได้กินโดน อาจารย์ไหม
เอามาดิเอามาดิเอาแม่
ของห
เอา
หอยบอ
อืม มาแล้วจ้ามากินน้ำกันจ้า กินแบบลูกทุ่งใส่มือจ้า
มันหอมใส่พริกของคุณ
รอบนั้นทำไมไม่แตกเนี่ย
ยังไง
ไม่มีเหรอ ไม่เป็นมะเร็งหรอก อยู่ได้
หมดแล้วพี่น้อง
หืม
เสียใจบ่
ดีใจยัง
ถ้าทำ
นี่ต้องเบิดเลยเนี่ย
กินไปเลยก่อนของแม่ค่ะแม่กูก็กินน้ำมึงดอก
แม่มานี่เอามีดมา
เวลาตักเขานะ จับจับ เอาความเยอะมาแน่ลูก เร็ว กินข้าวเหนียวแล้วค่ะมึงกินข้าวเจ้าหมดแล้วกินข้าวเหนียวต่อ แกะแคบหมูอีกบ้าง แกะแคบหมูอีกบ้าง
เพลงเร็วนะคะหนูก็เลือกเพลงชมฉันได้นะ
เนี่ย
สงสัยอยู่
ที่เลือกเพลงนี้นะคะเพราะว่าเพลงมันน่ารักแล้วก็สนุกสนานและอีกอย่างหนึ่งหนูเป็นคนชอบเต้นด้วยค่ะและเพลงนี้ได้โชว์ท่าเต้นได้โชว์การร้อง
ถ้าหัวมันแตกเขาจะตั้งหลังสองถุงเอามาหลายถุง
โจทย์ของเพลงเร็วนะคะที่ว่ายากกว่าเพลงช้าค่ะเพราะว่าปกติจะไม่ค่อยได้ร้องเพลงหวานสักเท่าไหร่อะค่ะพอมาร้องเพลงหวานได้ก็จะต้องฝึกเยอะเลยค่ะ
มันถุงหนึ่ง เอามาหาหนูไหมยัง มาหาหนูนะ
สวัสดี67คนดูจ้าเนี่ยเปิดแคบหมูอีกถุงนึงแล้วอร่อย
เพลงใหม่แทบขาดใจ
ไปกลับไปคืออะไร จ้ะเก็บไว้เนาะ
เพลงนี้นะคะก็จะยากตรงลูก
บ่ปิดเสียงลูก
เสียใจอยู่ทั้งไหนก่อน
หึ
ไอ้บินไอ้บิน
บิวได้
อีลูกไอ้กู อีเบียอีหยังก่อนกูอีหยังก่อน
บิว
อี
บิวลม
อีใจก็นั่งเลยก่อน
บ่รู้
นี่จะตอบอีหยัง ใช่ไอ้ที่ไหน
บ่รู้เลยจบจำ
ก่อนนะ
ให้ตูด้วยล่ะ สวัสดี77คนดูจ้าดันให้ถึง100เนี่ยค่ะ
นี่แหละเขามา
บ่มีคนนี้
นี่คะเราเป็นอยู่
แล้วก็ปิดไมค์ก่อนนะจ้า
นี่หมอ
เปิดเพลงค่ะ อร่อยมากจ้า
มันอยู่กี่ที่เขาแล้วมันก่อนยังไม่ได้โอมหัวเลยมัน มาก่อนอีกแล้วไม่ง่ายจาน นี่ก่อนแล้วผมมันอยู่ไหน
อืมมันแซ่บ
ต่อเลย
อะไรปะเนี่ย
เอาเลย
ที่บาทไปเลยเนี่ย พอเราเขาไม่ได้หนักดันลงด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ โอ้กินหมดแล้วเลยแค่กากหมูเหรอ
กินหมูเหลือ
กินได้หมูแซ่บดอก
เยอะจ๋ากินแต่ไม่พี่เดียว
นี่เขาว่าไม่จัด
แต่ต้องไปกินไป เช้ากินแต่ แซ่บจ้า
ไปกินน้ำแก้เหลืองมือเนี่ย
มันหมัก
หมูหอดผสมหนักแก้มสีเลย
แซ่บจ้า มีขายเห็ดมาใหม่ตุ่มนะ
ขอบคุณค่ะ
กำลังวัดมาใหม่กำลังหลาย
เราบ้านเจ้าไม่เห็นเลย
เป็นคนที่สี
ขวดน้ำก็อึดถ้าพี่น้องใหม่ยังไม่เอาออกมาจากโรงเรียน
ให้โตขึ้นให้
ตอนนี้ไม่ต้องไปอยู่
นะ คุณเราจะมาเอาไปกินแล้วหน่อยสูงเฮ็ดเลยก็ดีใจมันยังอยู่มันหมดหลายเฮ็ดไปเจ้า ไม่ไปเฮ็ดเข้มเลยเหรอเฮ็ดการเหมือนกันไหม
ครับครับ
ตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คำสุดท้ายครับ
เบิร์ดแคบหมูน่ะ
บอส
อืมเอาจากกินไงไม่ได้
เปิดเราคือมากินมา
กินนะอยู่ที่ลูก
ไม่อะไร
ไม่ได้
เรื่องมันเป็นเนาะ
ไม่หอยสัตว์ตั้งหัวเจ้าเนี่ย
มันหาหลอกซื้อหัวตัวแก้มแก้มเลยต้องบอกไม่เป็นนะเดี๋ยวทำให้จะกินไม่เป็นสีแล้ว
มันเป็น
จังว่ามีติดบักมนบ่
ติด
ติดบ่ยอมไป แบบ
บ๊ายบาย
นี่ยัง แซ่บค่ะ กินแบบลูกทุ่งจ้ะ แซ่บๆ แซ่บๆ ค่ะ
ซอยกันเนี่ย กินแล้วมันลง
จับ จับ โอ้ ตำบักหุ่งจ้า กับแกงหน่อไม้จ้า มาค่ะ มากินนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ เอากล่องมันขึ้นมืดๆ อิ่ม มีตำบักหุ่ง มีแกงหน่อไม้จ้า มีลาบไก่ ขับหมูกับมือ หมดแล้ว
นะ
ค่ะ สวัสดีจ้า น้องฟ้าใสจ้า กินนำกันได้จ้า เบิดแล้ว เบิ่ง แซ่บ
มาดอกว่า มามันนี่เตะแล้วมาทางมา เขาว่าเห็นมาเดี๋ยวเป็นโควิดเนาะ
อยู่ในโรงพยาบาลนคร
เออ แล้วทำไมเขาจะปล่อยคนออกมาตั้งแต่เขาน่ะ
นี่คือแบบนั้นเลย
แล้วกัน
ผ่าเชือกกัน 7 มื้อ แต่บางเต้า
แต่ว่าไหนตรงนี้ด้วยนะ
อร่อยค่ะ ลูกชายกินว่าแซ่บค่ะ กินกับข้าวเหนียวเนาะจ้ะแซ่บๆ เดี๋ยวเพื่อนนี่อย่างวะ แซ่บหลาย สวัสดีค่ะ คุณภัคคินีจ้า กินตับบักหุ่งน้ำกันนะจ้ะ กินข้าวแลงน้ำกันจ้า เอา เราปิดไมค์ก็ได้ถ่ายเสียงเพลง หมดละ หมอปิดเสียงหมอ เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปล้างถ้วยล้างจานก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อะไร บักว่า